สวัสดีค่ะ ป้าแดงได้ทำคลิปบวชพระใหม่แบบประหยัด ต้องเตรียมอะไรบ้างให้ดูกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ป้าแดงจะพามาดูตัวอย่างของใช้ในงานบวชพระใหม่ แบบครบเซตสำหรับใครที่ต้องการซื้อของใช้ในพิธีบวชพระใหม่ทั้งหมด ด้วยงบประมาณของเราเอง โดยไม่ใช้ของที่วัด จะได้รู้ว่ามีรายการของอะไรบ้าง ที่เราจะต้องเตรียม รายการของก็จะคล้ายๆกับการบวชแบบประหยัดนะคะ แต่จะมีของบางรายการเพิ่มเติมเข้ามา ไปดูกันค่ะว่ารายการของใช้ในงานบวชทั้งหมดที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมสำหรับใช้ในพิธีบวชพระใหม่ ก็คือผ้าไตรนะคะ ผ้าไตรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องใช้ในพิธีบวช บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผ้าไตรคืออะไร ผ้าไตรคือผ้าที่พระสงฆ์นำมานุ่งห่ม หรือครองผ้า หรือที่เราเรียกกันว่าห่มผ้าเหลือง ผ้าไตรที่เราใช้ในพิธีบวช บางคนอาจจะเรียกว่าไตรครอง ไตรเต็ม หรือไตรครบชุด ซึ่งจะหมายถึงผ้าไตรที่ประกอบด้วยผ้าทั้งหมด 7 ชิ้น ในพิธีบวชพระใหม่ เราจะใช้ไตรครองเป็นไตรหลักสำหรับคนที่จะบวชเพียง1ชุดนะคะ ผ้าไตร1ชุดจะประกอบด้วยผ้าทั้งหมด 7 ชิ้น ก็จะมี 1. จีวร คือผ้าที่พระสงฆ์ใช้สำหรับห่ม หรือผ้าผืนนอกที่เราจะเห็นพระสงฆ์นุ่งครอง เพื่อประกอบกิจของสงฆ์ หรือที่ชาวบ้านจะเรียกว่าห่มผ้าเหลือง 2. สบง คือผ้าที่พระสงฆ์ใช้สำหรับนุ่ง เป็นผ้านุ่งชิ้นใน ที่ใช้นุ่งช่วงล่าง คล้ายๆกับกางเกงสำหรับพระ 3. อังสะ คือผ้าที่พระสงฆ์ใช้สำหรับสวม คล้ายเสื้อตัวใน จะสวมเบี่ยงไปที่บ่าด้านหนึ่ง 4. สังฆติ คือผ้าผืนใหญ่คล้ายจีวร ใช้วางผ้าที่บ่า หรือใช้ซ้อนทับจีวรอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันความหนาว 5. ผ้ารัดอก คือผ้าใช้สำหรับรัดรอบเอว หรืออกโดยเฉพาะ 6. รัดประคต หรือประคตเอว คือสายรัดใช้ด้ายถักเป็นแผ่น คล้ายเข็มขัด ใช้คาดทับสบงให้กระชับแน่น ไม่หลุด 7. ผ้ากลาบ หรือผ้ารับประเคน ไว้รับของจากญาติโยมที่เป็นผู้หญิง ส่วนอีกไตรที่ต้องใช้ก็คือไตรอาศัยนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าไตรแบ่ง ไตรอาศัย1ชุดจะประกอบด้วยผ้า3ชิ้น คือ 1 จีวร 2 สบง 3 อังสะ แต่มีบางร้านก็จะจัดเป็น4ชิ้นนะคะ คือเพิ่มผ้ากราบมาให้อีก1ชิ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดของแต่ละร้านนะคะ ไตรอาศัยจะใช้เพียงแค่1ชุด เอาไว้สำหรับผลัดเปลี่ยนตอนที่บวชเป็นพระแล้วนะคะ สำหรับเนื้อผ้าของผ้าไตรมีเนื้อผ้าหลายแบบให้เลือก แต่ที่นิยมเลือกใช้กันมากก็จะเป็นผ้ามิสลินกับผ้าโทเรนะคะ ลักษณะของเนื้อผ้า ผ้ามิสลินเนื้อผ้าจะเย็น นิ่ม นุ่งห่มสบาย ซักแห้งง่าย ใช้ทน ระบายอากาศได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเรานะคะ พระท่านจะชอบใช้เนื้อผ้ามิสลิน และนิยมนุ่งห่มเวลาออกไปรับกิจนิมนต์นะคะ ส่วนผ้าโทเร เนื้อผ้าจะหยาบ ไม่นิ่ม แต่คืนตัวจากการยับย่นได้ดี ดูแลรักษาง่าย ตากได้ในที่ร่ม ไม่เกิดกลิ่นอับ นุ่งห่มง่าย ซักทำความสะอาดง่าย เนื้อผ้าก็จะคล้ายๆกับเสื้อนักเรียนนะคะ ส่วนราคา ผ้าโทเรจะถูกกว่าผ้ามิสลินค่ะ ส่วนขนาดและสีทั้งของไตรครองแล้วก็ไตรอาศัย ป้าแดงขอแนะนำว่าควรสอบถามพระท่านให้ดี ก่อนที่จะไปซื้อผ้าไตรนะคะ พระท่านจะได้ให้คำแนะนำว่าควรซื้อผ้าไตรสีอะไร ขนาดเท่าไหร่ เพราะแต่ละวัดใช้ผ้าไตรสีแตกต่างกัน และการนุ่งห่มก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง บางวัดนิยมนุ่งห่มผ้าแบบสั้น บางวัดนิยมนุ่งห่มผ้าแบบยาว การใช้ขนาดของผ้าก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง ถามพระท่านให้ดีก่อนที่จะไปซื้อนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาทั้งเรื่องสีและขนาดของผ้าไตร และจะได้ผ้าไตรที่ถูกต้องตรงกับข้อกำหนดของแต่ละวัดด้วยค่ะ ปัญหาเรื่องสีของผ้าไตร เป็นปัญหาของงานบวชหลายงานที่ป้าแดงเจอมา อยากจะเตือนใครที่กำลังจะบวชควรสอบถามพระท่านให้ดีก่อนไปซื้อผ้าไตรนะคะ จะได้ไม่เสียเงินซื้อผ้าไตรใหม่อีก ต่อไปเป็นบาตรพระ มีให้เลือกด้วยกัน2แบบนะคะ มีบาตรดำกับบาตรสแตนเลส บาตรดำราคาจะถูกกว่าบาตรสแตนเลส แต่ใช้ไปนานๆก็อาจจะเป็นสนิมได้ ส่วนบาตรสแตนเลสราคาอาจจะสูงกว่าบาตรดำ แต่การใช้งานจะทนทานกว่า และไม่เป็นสนิมค่ะ ซื้อบาตรแล้วอย่าลืมเครื่องอัฐบริขารด้วยนะคะ ในพิธีบวช บาตรพระจะต้องมีเครื่องในบาตรหรือเครื่องอัฐบริขารมาพร้อมกันด้วย เครื่องอัฐบริขารก็คือ เครื่องใช้สอยของพระซึ่งมี8อย่าง ได้แก่ จีวร สังฆติ สบง ประคตเอว บาตร เข็มด้าย มีดโกน เครื่องกรองน้ำ พวกผ้าก็อยู่ในชุดผ้าไตรแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะใส่ไว้ในบาตร บางคนอาจจะเรียกว่าเครื่องในบาตร มาดูตาลปัตรกันค่ะ มีทั้งแบบพิมพ์ลายและแบบปักสำเร็จ หรือใครจะเลือกแบบสั่งปักก็ได้ มีหลายแบบหลายลายให้เลือก แบบพิมพ์ลายราคาจะถูกกว่าแบบปัก บางคนบวชไม่นานก็จะเลือกแบบพิมพ์ลาย แบบพิมพ์ลายจะมีสีสันที่สวยงามและราคาถูกด้วยนะคะ แต่บางคนก็ชอบแบบปัก อยากจะปักชื่อไว้เป็นที่ระลึก ลงไปบนตาลปัตรก็สามารถสั่งทำได้นะคะ แบบปักราคาก็จะสูงกว่าแบบพิมพ์ลาย ตามตัวอย่างงานนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบพิมพ์ลาย เลือกสีตามวันเกิดของลูกชายที่จะบวชค่ะ ขาตั้งตาลปัตรเอาไว้สำหรับเสียบตาลปัตร มีหลายแบบให้เลือกนะคะ เช่นแบบพลาสติกชุบสีทอง แบบไม้ธรรมดา แบบไม้แกะสลัก และก็แบบมุกนะคะ ย่ามพระมีหลายแบบ มีทั้งแบบธรรมดาและแบบมีซิป มีหลายเนื้อผ้าให้เลือก บางคนบวชไม่นานก็จะเลือกเป็นแบบธรรมดา เป็นผ้าต่วน ไม่มีซิป ราคาก็จะถูก แต่บางคนก็ชอบแบบมีซิป เอาไว้เวลาเก็บของ เวลาใส่ของจะได้ไม่หล่นหาย เนื้อผ้าเป็นผ้าโทเร ราคาก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าต้องการเป็นเนื้อผ้าแบบอื่นก็สามารถสอบถามกับทางร้านได้นะคะ ดอกไม้คลุมไตรหรือครอบไตร เอาไว้ครอบผ้าไตรจีวรเพื่อความสวยงาม สมัยก่อนทำจากดอกไม้สด แต่อยู่ได้ไม่นานก็ปรับเปลี่ยนเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ สามารถใช้งานได้นานและทนทานกว่าดอกไม้สด ดอกไม้คลุมไตรจะใช้ทั้งหมด3ชุดนะคะ พานแว่นฟ้าเอาไว้วางผ้าไตรจีวรและดอกไม้คลุมไตร ใช้ทั้งหมด 3 ชุด เช่นเดียวกันกับดอกไม้คลุมไตรนะคะ สัปทนหรือร่มใหญ่ ใช้สำหรับแห่นาค มีหลายสีหลายเนื้อผ้าให้เลือก สามารถสั่งปักชื่อได้นะคะ ต้นเทียน ต้นเทียนคืออะไร ต้นเทียนคือเครื่องสักการะพระอุปัชฌาย์อาจารย์เมื่อจะขอบวช ต้นเทียนใช้ทั้งหมด 3 ชุด สำหรับถวายพระอุปัชฌาย์ 1 ชุด และถวายพระคู่สวด 2 ชุดค่ะ กลวยอุปัชฌาย์ กลวยอุปัชฌาย์คือเครื่องสักการะพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เมื่อจะขอบวช กลวยอุปัชฌาย์ใช้ 3 ชุด ถวายพระอุปัชฌาย์ 1 ชุด และถวายพระคู่สวด 2 ชุด เช่นเดียวกับต้นเทียนนะคะ ไตรครองถวายพระอุปัชฌาย์พระคู่สวด จะเตรียมทั้งหมด 3 ชุดนะคะ สำหรับพระอุปัชฌาย์ 1 ชุด และพระคู่สวด 2 ชุด สำหรับขนาดก็ให้สอบถามพระท่านนะคะว่าท่านใช้ขนาดเท่าไหร่ ส่วนเนื้อผ้าก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเลือกเนื้อผ้าแบบไหนไปถวายท่าน ตัวอย่างที่นำมาให้ดู ลูกค้าเลือกเป็นผ้าโทเรป่านแก้ว สำหรับถวายพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด เนื้อผ้าเหมือนกันทั้ง 3 ชุดนะคะ มาถึงของส่วนตัวที่ต้องใช้หลังจากทำพิธีบวชเป็นพระแล้ว ก็จะเป็นพวกที่นอน หมอน มุ้ง ผ้าห่ม เสื่อ ร่ม ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดช้อน อาสนะปูนั่ง ของพวกนี้มีหลายแบบหลายราคาให้เลือก เราสามารถสอบถามกับทางร้าน หรือให้ทางร้านจัดให้ก็ได้นะคะ และของใช้ส่วนตัวพวกแปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ กล่องใส่สบู่ แชมพู ขันน้ำ แก้วน้ำ จาน ช้อนส้อม ถุงใส่ช้อน ปิ่นโต กาต้มน้ำ เหยือกน้ำ กระโถน รองเท้า ของใช้พวกนี้เราชอบแบบไหนก็บอกกับทางร้าน ให้ทางร้านจัดให้ หรือจะไปจัดเตรียมเองก็ได้นะคะ ชุดไทยธรรมหรือสังฆทานถวายพระ เราจะเตรียมไว้ถวายพระอันดับในพิธีบวชในโบสถ์นะคะ ส่วนจำนวนที่ต้องใช้ ก็ให้สอบถามจากพระที่ท่านเตรียมงานบวชให้เรานะคะ ว่าพระที่จะเข้าร่วมพิธีบวชในโบสถ์มีจำนวนเท่าไหร่ เราก็จัดตามจำนวนที่ท่านบอกได้เลยนะคะ ส่วนของที่จะนำมาจัดชุดไทยธรรม อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าต้องการจะถวายอะไร ตัวอย่างที่ป้าแดงนำมาให้ดูนะคะ ลูกค้าป้าแดงก็จะจัดเป็นสังฆทานนม สังฆทานปิ่นโต สังฆทานของกินของใช้ แล้วก็มีแบบอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นสังฆทานแบบสำเร็จรูป อันนี้ก็สามารถสอบถามกับทางร้านได้นะคะ เหรียญโปรยทาน เอาไว้สำหรับให้นาคโปรยทานก่อนเข้าโบสถ์นะคะ แพรขอขมาหรือแพรขมา ใช้ขอขมาลาบวชพ่อแม่ และผู้มีพระคุณที่นาคเคารพนับถือ ถือเป็นการบอกกล่าวและขอขมา ในสิ่งที่นาคได้ล่วงเกินไป ทั้งที่ตั้งใจก็ดี และไม่ตั้งใจก็ดี ของใช้ในวันโกนผมนาค ก็จะมี ผ้าขาวม้า มีดโกน กรรไกร ขมิ้น ใบบัว เสื้อคลุมนาค ผ้าถุงนาค เข็มขัดนาค ของใช้ในงานบวชพระใหม่ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ป้าแดงขอแนะนำว่าก่อนไปซื้อของให้สอบถามรายละเอียดกับทางวัดที่จะไปบวชให้ดีก่อนนะคะ จะได้ของที่ถูกต้องตรงตามที่วัดกำหนด จะได้ไม่เสียเวลาและเสียเงินซื้อของใหม่ โดยเฉพาะผ้าไตรนะคะ มักจะมีปัญหาเรื่องผิดสีผิดไซส์กันหลายงาน มีบางงานมาซื้อผ้าไตรใหม่กับร้านป้าแดง สอบถามว่าทำไมถึงมาซื้อใหม่ ลูกค้าบอกซื้อผ้าไตรมาบวช สีแตกต่างจากพระรูปอื่น เวลาพระใหม่นุ่งห่มออกไปรับกิจนิมนต์กับพระรูปอื่น สีผ้าไตรจะแตกต่างกันมาก ก็เลยมาซื้อผ้าไตรชุดใหม่ไปถวาย ต้องการสีที่ตรงกับสีที่วัดใช้ เพราะรู้สึกไม่สบายใจ แบบนี้ก็ทำให้เสียทั้งเงินและเสียเวลาด้วยนะคะ บวชลูกบวชหลานครั้งหนึ่งในชีวิต ขอให้ทุกท่านที่จัดงานบวชเจอแต่เรื่องดีๆ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะคะ ป้าแดงหวังว่าคลิปที่ป้าแดงนำมาให้ดูนี้ คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ